ในการทำท่งทำท่าขนาดไหนในการใบ้คำ
ทำท่าไม่ค่อยถนัดครับ
ครับถนัด
ใช่ครับ
ถนัดอะไรนะคะ
ไม่ถนัดเลยตอนนี้
ไม่ถนัดอะไรเลย <laughs> ถามค่ะน้องบาสเป็นไงพร้อมอีกเกมหนึ่งไหมคะ
พร้อมครับ
<laughs>
เริ่มนิ่งขึ้นเรื่อยๆพร้อมครับ
อันนี้เสียงหัวใจหรือเสียงมอเตอร์เรือ <laughs> ดังมาก
เกมนี้เอาจริง
อ่ะ รอบนี้นะคะเรียกว่าเกมใบ้คำโดยที่จะให้ทางพี่แมนแล้วก็น้องบาสเนี่ยทำท่าให้ถูกเราจะเห็นสำนวนไทยทำท่าให้ตรงให้กับ lucky fan ของเราเป็นคู่ทาย
โอเคครับ
ถ้าเกิดห้าท่านแล้วยังทายคำนั้นไม่ถูกเราเปลี่ยนคำให้เลย
โอเคโอเค
นะคะมีเวลาสามนาทีในเกมนี้อ่ะเดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยค่ะเป็นสามนวลใช่ค่ะ
โอเคเป็นสำนวนใช่ไหมฮะ สำนวนโอเค
เป็นสำนวนค่ะอ่าแล้วแล้วกระดาษอยู่อยู่ฝั่งนู้นใช่ไหมคะคำอ้อคำอยู่นี่โอเคอ่าเชิญเลยค่ะขึ้นมาทั้งห้าท่านเลยนะคะเรามีอ่ะปรบมือให้กำลังใจหน่อยค่ะสนุกมากเรียงเป็นแถวตอนลึกแบบนี้นะคะเรียงกันแบบนี้เลยนี่อ่าโอเคนะคะถ้าเกิดท่านแรกมีเวลาใบ้ถ้าเกิดท่านทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่พูดมาพูดสำนวนมาเลยพี่ค่ะไปไปเลยค่ะถูกต้องค่ะเอาต่อไปค่ะวนเลยค่ะเอาอยู่ต่ออยู่ต่ออยู่ต่อผมว่าถูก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 ลืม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 คำว่ายังไม่ใช่ค่ะยังยังไม่ใช่อ้าว
ถูก ถูก ถูกครับอ๋อ
เพราะว่าใช่ต้องเป็นคำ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 แรกได้ค่ะคิดสำนวนเอาไว้ในใจแล้วก็พูดออกมาเลยอ่ามาค่ะต่อเลยค่ะเมื่อกี้ไทยว่าถูกต้องค่ะอยู่ต่ออยู่ต่ออยู่ต่อได้คำต่อไปค่ะ
อ๋อ อ่า โอเค ถูก
ถูกค่ะถูกแล้ว
เขาเล่นให้ใครดูเหรอ น้องเคยไปอยู่ข้างหลังไหม
อะไรคะทำไม
ข้างหลังไหมมันบัง
น้ำ
ไม่ไปอยู่ข้างหลังน้องไงไปอยู่ข้างหลัง
น้ำท่วมปาก
ถูกค่ะเลยอันนี้นี่อะไรพูดเลยค่ะถูกโอ้ไวมากไวมากอะไร
ถูกครับ
ตัวโอ้ตัวแรกตัวแรกพูดเลยค่ะพูดไทยเลยยังไม่ได้ค่ะค่ะข้ามค่ะท่านต่อไปค่ะมาค่ะเราจับเวลาอยู่นะคะทำอะไรคะเขาทำอะไรกันอยู่
ว่าย
ไปค่ะไปค่ะ
ว่ายน้ำว่ายน้ำครับ
ต้องต้องพูดเป็นสำนวนออกมานะคะพูดเป็นสำนวนเลยถูกค่ะถูกอยู่ต่อนะคะต่อไปค่ะต่อไปค่ะโอ้นี่ง่ายเลยทำนะเออทำไมทำไมคะอ่ะอะไรตอบเลยค่ะตอบว่าตอบว่าทำทำไม่ได้ข้ามค่ะ
ถูก เสือซอยถูกครับ
อะไร โอ้โหไม่น่าเชื่อนะคะมองเป็นเสือเก่งมากโอ้อันนี้อะไรอะไรคะ
หมาถูกครับ
ถูกค่ะถูกค่ะต่อเลยโอ้โหไวมาก
อะไรนะ
เอออันนี้ง่ายขอดูเวลาหน่อยค่ะทำอะไรทำอะไรเขาทำอะไรอยู่ทำอะไรนี่ทำอะไรเฮ้ยถูกค่ะโอ้โหแน่นอนมากต่อมาค่ะโอ้เออทำอะไร
ถูกครับ ถูกครับ
ถูกค่ะขี่ช้างจับตั๊กแตนค่ะต่อมา
หมาไม่ช้างเหรอ
ต่อมาทำอะไรคะ
มันไม่ช้างเหรอ อะไรอ่ะ
ปิดทองหลังพ ถูกค่ะโอ้
ถูก
ชอบความเป็นทีมเวิร์กอยู่นะอีกคนหนึ่งเป็นพระคนหนึ่งเป็นคนปิดทองแล้วทำอะไรทำอะไรทำอะไร สาวใจกาที่ถูกต้องค่ะ อะไรนี่อะไร กินน้ำค่ะถูกค่ะต่อมาค่ะโอ้โหแต่ละคำไม่ปานี่เอ้า
เออ
ทำอะไรทำอะไรตามน้ำพริกอะไรแม่น้ำถูกต้องค่ะโอ้ยเก่งมากอะ
ถูกครับ
อะไรคะอะไร เป็นอะไรเป็นอะไรดูท่าทางท่าทาง กาเปียค่ะข้ามเลยค่ะอ่ะข้อต่อไปค่ะ
อ่า
ถูก
ถูก
ถูกครับ
ค่ะหนึ่งคะแนนมาแล้วค่ะต่อมาค่ะ โอ้โหอันนี้
อะไรอ่ะ
ไม่ใช่ค่ะเปลี่ยนค่ะไม่ใช่ค่ะท่านต่อไปค่ะทำอะไร
ผิดครับ
เขาเขาทำอะไรเขาเขาทำอะไรอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนเออเลิศ
ถูกครับ
เริ่มเกมนี้คนหนึ่งเป็นงงคนหนึ่งเป็นมหาสมุทรเลิศมากต่อมาต่อมาทำอะไรทำอะไร สองหนึ่งหมดเวลาค่ะ
ทำไม
เอาปรบมือดังๆหน่อยค่ะ
ไม่น่าเชื่อเนี่ย ไม่น่าเชื่อเก่งมาก
เนี่ย เก่งมาก
เก่งมาก
เก่งมากเดี๋ยวระหว่างรอสรุปคะแนนเมื่อกี้ใครเห็นเหมือนกันไหมคะปิดทองหลังพระ โค้ชเป็นพระแล้วหนึ่ง แล้วไวมากปุ๊บลงมาอย่างนี้คนหนึ่งบรรจงปะเลยปะเลยปิดเลยโอ้โห
อ่า
ไวมาก
เก่งมากเก่งมาก
ช็อตขี่ช้างกับตั๊กแตนก็เลิศอยู่นะ
จริง
อุ้ยเป็นไงคะเกมนี้สนุกไหมคะ
สนุกครับสนุกครับ
เป็นไงเกมนี้ยากไหม ยากเหรอคะ
โอ้โหยังตอบจะตอบได้เยอะนะครับ
ยาก ตอบไปเยอะมากไวมาก
จริงเก่งมากเก่งมาก
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บตอนนี้สรุปคะแนนได้หรือยังคะ
อ่า
ผู้ชนะได้เก้าคะแนนปรบมือทุกท่านนี้ค่ะ
อ่า
ยินดีด้วยนะคะโอ้โหทำคะแนนไปได้เยอะมากนะคะได้รับเป็นกระจกสกรีนรูปของพี่แม็กกับน้องบาสนะคะปรบมือ
อ่ายินดีด้วย
ขอบคุณมากๆเลยค่ะยินดีด้วย โอ้โห
อืมหน้าเหมือนดารา
เรียบร้อยไหมคะ ชอบการยิ้มมาก แล้วก็แตะมือต่อกันนะคะแล้วทุกคนกันว่าขอบคุณค่ะยินดีมากสนุกไหมคะเกมเมื่อกี้เป็นไงบ้าง
สนุกมากครับสนุกครับ
สนุกครับสนุก
อ่าเหงื่อออกเหมือนกันนะคะ
ใช้ได้เลยฮะ
ไหนหนึ่งสองสามปิดทองหลังพระ
ชอบสี่ซอซะด้วย
สี่ซอ
จริงๆเนี่ย
สี่ซอแล้วเมื่อกี้
จริงๆอ่ะในนั้นเขาเขียนว่าสี่ซอให้ความนะ
อ๋อ
ให้ความ
แต่
ไม่รู้แต่เขาตอบได้
ดีนะคะเก่งมากแสดงว่า
เออ สรุปมันคือสี่ซอให้อะไรฟังครับ
ให้ทายคำเพราะว่าเป็นชื่อสำนวน
อ่
อ่าไม่ใช่สำนวนถูกต้อง
นะคะ
า
ถูกต้องถูกต้อง
ใช้สำนวนนี้เลยนะคะตอบถูกโหเยอะมากใบ้ไปได้เยอะมาก
อ่า เก่งมากเก่งมาก
เอาล่ะตอนนี้นะคะก็เป็นกิจกรรมช่วงแฟนไซน์แล้วนะคะทุกคนน่าจะรอคอยกันอยู่เป็นช่วงที่เรียกว่าทุกคนจะได้พูดคุยใกล้ชิดนะคะโดยแต่ละท่านนะคะเราจะให้ขึ้นมาครั้งละสองท่านมีเวลาหนึ่งนาทีแล้วก็สลับกันเพื่อพูดคุยนะคะจะได้เท่าเทียมกันเนาะประมาณนี้นะคะเอาล่ะนะคะรอบนี้เดี๋ยวเชิญนะคะที่ละสองท่านเชิญสิบท่านนะคะด้านข้างเลยค่ะอยู่ไหนเอ่ย ระหว่างนี้